มันดีขึ้นนะครับ
วันนี้จะมาจับเวลาคณิตศาสตร์อีกนะคะน้องไอชอบไหมคะ
เหมือนให้ลูกค้าตั้งใจมาที่ร้านเลยเพราะว่าโปรโมชั่นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเริ่มค่ะ
โอเค เพิ่มการรับรู้เนาะเราจะได้แบบกระตุ้นการขายด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเนาะคือกูอยากชวนคิดแหละว่าปกติอะค่ะ มันจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราเนี่ย เอ้ย คิดแล้วก็ทำเป็นปัจจุบันอยู่ปัจทำปัจจุบันอยู่แล้ว แต่มันมีข้อไหนไหมอะที่เราทำอยู่ปกติอะแต่เราถ้าเราไปทำเพิ่มอะแล้วมันจะทำให้ยอดมันเพิ่มได้มากขึ้นเนาะหนึ่งทำให้มันแตกต่างหรือทำอยู่แล้ว แต่ไปเน้นแล้วทำเพิ่ม แล้วมันจะช่วยให้ได้ตามเป้าหมายนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ กลุ่มที่สองอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาลุ้นคะแนนกันถัดมาค่ะ กลุ่มสี่ค่ะ กลุ่มสี่กลุ่มสี่ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวแทนกลุ่มสี่ค่ะ
ค่ะ
เป้าหมายของกลุ่มสี่ก็คือเราจะเพิ่มลูกค้าให้เท่ากับลูกค้าคิวเราจะทำได้อย่างไรนะคะ โอกาสที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาได้เนี่ยนะตอนนี้คือเราคิดว่าหนึ่งเรื่องของการทำโปรโมชั่นนะมีส่วนทำให้ลูกค้ากลับเข้ามาได้แล้วก็สองคือเรื่องของ
อ่ะข้อสามแล้วยังไม่ยังหนึ่งนาทีกว่าอยู่เลย
เรื่องการสื่อสารสำคัญที่สุดค่ะ
สู้ๆ
ลูกค้าต้องรู้ว่ามันปลอดภัยแล้วนะที่จะกลับเข้าไป service ได้เนี่ยสำคัญมากสุดนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะเรื่องของการหาลูกค้าใหม่เข้ามาในในระบบด้วยนะคะ แล้วถ้าเราจะทำโปรโมชั่นเนี่ยเราจะทำอย่างไรบ้างนะตอนนี้ที่เป็นสถานการณ์แบบนี้ เช่นเราต้องใช้ช่องทางออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า Google My Business นะคะ หรือการแจ้งเตือนลูกค้า reminder ลูกค้าเก่าก็ได้ค่ะว่าให้กลับเข้ามาได้แล้วเรามีโปรโมชั่นตัวนี้ตัวนี้นะคะ
อ่ะ ฝั่งลบนะคะ
เอออืมบังนะคะตอนนี้บังค่ะ แล้วก็หรือตัวโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งที่จะทำสอดคล้องกับสถานการณ์คือเรื่องของการแจกตัว เอ ที เค อะค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยว่าเช่นมาเปลี่ยนยางเราจะแจกตัวนี้ให้ด้วยอย่างเงี้ยฆ่าเชื้อเนี่ยเราทำทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของการวัดไข้ของพนักงานทุกคนที่จะมาแบบมาทำงานเนี่ย คือคนคนที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนที่เขาเข้ามาได้ หรือเรื่องของการสวอปทุกเช้าทุกสัปดาห์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามที่เราคิดว่าจะเพิ่มลูกค้ากลับมาได้ก็คือเรื่องของการหาลูกค้าใหม่ค่ะ ไม่ว่าเราจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็น บี ทู บี นะคะ หรือเรื่องของการบูสต์เพจ Facebook ก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะมองเห็น แล้วก็รู้จักเรามากขึ้นแล้วก็เข้ามาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ที่เราคิดว่า
โอเคค่ะ
จะจะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มสี่เสียงหวานจุงนะคะมีทีม <laughs> มีทีมทำสติกเกอร์มาเชียร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เมื่อกี้กลุ่มห้ามีมีบัฟด้วยนะ กลุ่มห้าบอกปิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
การปรับเป้าก่อนเลย
ใจชุดขึ้นมาอีกสี่
นะครับ
แล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
คือการปรับเป้าเนี่ยก็อาจ จะต้องปรับอยู่บนพื้นฐานของการวิเคราะห์แล้วนะฮะว่าตลาดเนี่ยมันตกไปกี่เปอร์เซ็นต์ในภาพรวมนะครับ ในแง่ของเรื่องความรู้สึกของลูกค้าด้วยนะครับ ว่าเราก็เข้าอกเข้าใจนะครับ แล้วก็มาเป็นเพิ่มโปรแกรมเป็น consumer promotion ที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้
เสร็จไหม ยกมือ